สายัง
ไม่ใช่ร่อนนี่ว่าดิสลองปะนะ
อ๋อไม่ใช่ร่อน
ไม่ใช่
บาทสาธุดังๆสาธุ
ตั้งจิตและอธิษฐานเข้ามา
อันนี้ เนี่ยเป็นแบงค์ลาวนะครับได้เยอะอยู่ อันนี้คือที่โปรยทานในวันนี้นะครับเจ้าภาพหวานนะครับ
อย่าได้คิดเป็นอื่น
ไม่ใช่ร่อนนี่ว่าดิสลองปะนะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ร่อนนี่
เราเมื่อเราบอกบัวโอ้ยังอยู่ <laughs> เอาพี่กี่เตรียม music เด้อพี่กี่เตรียม music ให้รอนนี่เด้อ
หลวงปู่ อยากฟังเพลงจากแม่ใหญ่ลอนนี่ จากประเทศลาว
พี่กุ้งชาวช่างนะพี่ต้อยชาวช่างนะครับลูกศิษย์หลวงปู่ศิลานี่แหละร่วมต่อยอดกับหลวงปู่อีกหนึ่งหมื่นบาทสาธุดังๆสาธุเอาเอามาสิเอามานับที่ เอา เออ
เสื้อขาวเสื้อขาวหันหลังมานี่ดารานะครับ
เอา
ดาราแต่ผมจำชื่อไม่ได้
เอาท่านไหนจะร่วมต่อยอดบอกเด้อผม
เคยเห็นในหน้าจอทีวีอยู่
ได้ครับคุณพ่อสมมักจอมทลักยังไม่อิ่ม แม่วันดีจอมทลักคุณพ่อสมมักจอมทลักต่อยอดอีกห้าร้อยบาทสาธุดังๆเออนะ ไปสาธุบ่อยขอให้ ได้โชคใหญ่ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเด้อ นะ เออถูกแล้วก็ให้ถูกอีกรวยแล้วขอให้รวยขึ้นไปอีกนะครับ คุณ วิรัตนะครับโพคศรีนะครับร่วมบุญกับหลวงปู่อีก หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็คุณ เชษ เสกใช่ไหมเสกวุฒินะครับนางสุรัตน์ นะครับสินสวัสดิ์นะครับอ่านผิดขออภัยเด้อนะครับ ร่วมบุญกับหลวงปู่วันนี้ไม่บอกจำนวนนะครับสาธุนะครับ อ่ะต้นดอกไม้เงินมาเลยนะครับนะช่วงนี้ยังทันอยู่เนี่ยพี่เขาเพิ่งมาถึงเอาไม่เป็นไร เออมาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับ
ต้นเงินยังมาเรื่อยๆนะครับ
อ่าได้ได้ได้มาเลยครับ อ่าช่อง TikTok นะครับน้องแพรฝนนะครับร่วมบุญกับหลวงปู่ นะครับอ่าใน งานกฐินวันนี้ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทสาธุดังๆสาธุนะครับ คุณประทีปนะครับชัยพงศ์จากกรุงเทพมหานครพร้อมครอบครัวนะครับ ร่วมซื้อที่ดินช่วยหลวงปู่ หนึ่งพัน บาทนะครับคุณบวร วันนะครับพระอินทร์สองร้อยบาทนะครับแล้วก็คุณ คุณภูมิพัฒน์เกษมพมกรนะครับร่วมบุญกับหลวงปู่อีกห้าร้อยบาทนะครับสาธุนะครับ
ลูกพึงสังวรจดจำขึ้นใจ ให้รวยล้านล้านสำเร็จการงานแคล้วคลาดปลอดภัย ปักหมุดเช็คอินหัวใจมาแล้วบอกไกล ธรรม อุทยานเข้ามากราบลานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระนักบุญสุปฏิปันโน
โปรยทานนะครับ
ตั้ง นะโม น้อมใจ กราบกลาน ลูกศิษย์ลูกหา หลั่งไหลเข้ามา ศรัทธาเป็นทาน ตั้งจิต และอธิษฐานให้ลูกหลานอยู่ดี มีแห่ บ้านแกเป็กตำบลเชียงเครือ
นี่โปรย ทานนะครับโปรยทาน
เมืองกาฬสินธุ์
นี่เดี๋ยวทางนี้ทางนี้มาแล้ว
มุ่งหน้าเข้ามา
อ่าครับ
ในดิน ที่แสงธรรมอยู่คอยนำแง
<laughs> อันนี้ <laughs> เอาด้วยโอ้ย
เมื่อท้องไหล กลับมาอาศัยทำอยู่ส่องแสง ตะเกียงตรงอาจำแจ้งเป็นหลักยึดแห่งพระศาสนา
โอ้
ด้วยใจศรัทธา ลูกจึงมาขอกำหลวงปู่ ย่อเอาคำสอนสอน หันหน้าไปสู่
อันนี้
ความสุข
โอ้ยเยอะมาก โอ้
ให้แม่เข้ามา ธรรมะอุทยาน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท
โอ้ยคุณแม่ถูกกล้องผม โอ้ โอ้ อยู่หน้ากล้องครับ
ให้เขามาทางนี้บ้าง
<laughs>
เรียกเขามาบ้าง
หมดแล้ว
บ้านแก
โน่นหวานเยอะมาก
เมืองกาฬสินธุ์ มุ่งหน้าเข้ามา ในถิ่น ที่แสง
หวานโปรยทานเยอะมากครับท่านผู้ชม ผมมัวแต่ไปแย่งกับเขาก็เลยไม่ได้มาดูกล้องเลย
กลับมาอาศัยทำโบสองแสง ปฏิปทาชัดเจนเป็นหลักยึดแห่งพระศาสนา ด้วยใจศรัทธา ลูกจึงมากราบไหว้หลวงปู่ ย่อเอาคำสอนสอยยุง นำทางไปสู่ความสุขภายใน ท่านอยู่บ่ไกล หรือผ่านมาไกลให้แวะเข้ามา ธรรมอุทยานล้ำค่า หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ธรรมอุทยานล้ำค่า หลวงปู่ศิลา สิริ จันโท
นี่ที่ผมได้ น่าจะเป็นแบงค์ลาวนะครับเป็นแบงค์ลาว เยอะอยู่นะครับ เนี่ยเป็นแบงค์ลาวนะครับได้เยอะอยู่
ขอหลวงปู่ศิลาขอขอบใจสำหรับเสียงตบมือด้วยเนาะ
อันนี้คือที่โปรยทานในวันนี้นะครับ
ทางหลวงปู่ศิลาที่เมตตาเรานี่
ได้เยอะอยู่ยังมีอยู่
ว่าที่นี่มอบแก่ชาวบ้านแก่เป็ดและก็ บรรดาบ้านใกล้เฮือนเคียงจากฝั่งลาวและฝั่งไทยที่มา กราบหลวงปู่ในมื้อนี้เนาะ
เมื่อสักครู่ผมปิดเสียงนะครับเพราะว่า มีนักร้องมาร้องแล้วเสียงมันจะติดลิขสิทธิ์ครับ เอาอีกแล้ว
เอาเพลงนี้ก่อนก็ได้เนาะ สำหรับเพลงนี้เนาะเป็นเพลงลอนนี่วอนเฟนค่ะสามารถ รับชมรับฟังได้ในช่อง YouTube ขอบคุณนะ เชียร์เสียงเพลงให้ดัง ฟังกันให้สดชื่น ฝากเพลงลอยลมเด้อท่านผู้ชม
อันนั้นเจ้าภาพวาน อันนั้นเจ้าภาพวานนะครับ
ทางบ้าน อย่าได้คิดเป็นอื่น คิดเหมือนลูกเลขา